ถ่าแน่อีกจักหน่อย ลูกสิสู้บ่ถอย คนที่คอยทางนั้น ให้ดูแลเจ้าของ
เอ็งซื่อหยังนี่
ฟ้าวกลับเมือบ้าน
ถามบ่ตอบ
โอ้ย เอาไปให้ควายเด้อ เอาไปให้ควาย ควายอึดหญ้ากิน บ่มีผู้อันให้มัน
มีควายจักโตครับ
ควายโตเดียว บ่มีผู้อันให้มัน บ่มีแฮง แล้วก็เฮ็ดไปตามลายไปจั่งซั้นละ ดีกว่านั่งอยู่ซื่อๆ
ครับผม
สุขภาพกะบ่แข็งแรงดอกน้อยเอ้ย มาแต่โรงพยาบาลว่างหั้นไปนอนอยู่เป็นเดือน 2 เดือน แต่พัดมาแต่โรงพยาบาลนี่ก็บ่ได้เคี้ยวหมากดอก ว่ามันราคาส่ำใดบ่ส่ำใดก็บ่ฮู้นำ เดี๋ยวนี้เขาให้เซาเคี้ยวหมาก ก็เซาแล้ว บาดก็จะเคี้ยว